สวัสดีค่ะพบกับเหมียวในช่องว่าเหมียววาไรตี้ค่ะทุกคน วันนี้ค่ะเหมียวก็จะพาทุกคนนะคะที่เป็นมือใหม่สายเทคนิคค่ะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับนะคะแท่งเทียนนะคะสำหรับสายเทคนิคนะคะ ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่ากราฟแท่งเทียนนะคะบอกเราได้เยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับแนวโน้มเรื่องราคาค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะมาเข้าเนื้อหากันวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็มีหลายๆคนนะคะที่ทักแชทมาถามนะคะ หรือว่าก็มีคอมเมนต์นะคะมาถามว่านะคะทำไมนะคะช่วงนี้เหมียวถึงถ่ายคลิปบนรถเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ 2-3 คลิปที่ผ่านมาแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะมีดราม่านิดนึงนะทุกคนก็คืออย่างนี้คือช่วงนี้โควิดมันเข้ามารอบที่3ใช่ไหมคะแล้วทีนี้ค่ะทุกคนในครอบครัวของเหมียวนะคะก็มีคนในครอบครัวนะคะเขาก็โดนเลิกจ้างค่ะทุกคนก็คือแบบโดนบอกเลิกจ้างนะคะซึ่งก็มันแบบเหมือนกระทันหันน่ะทุกคนแล้วแบบไม่ได้ทันตั้งตัวซึ่งตอนเราก็เลยมาปรึกษากันในครอบครัวนะคะว่าเราจะเอายังไงกันดีแล้วก็จะลดภาระค่าใช้จ่ายอะไรออกไปบ้างนะคะซึ่งก็มีตัดสินใจแล้วก็มีตัดบางส่วนออกไปนะคะคือจำใจตัดจริงๆก็อันดับแรกก็จะเป็นรถเนี่ยค่ะทุกคนก็รถคันนี้ก็ใช้มานานเหมือนกันนะคะแบบไม่เคยมีปัญหาไม่เคยทำอะไรให้แบบหนักใจไม่เคยมีปัญหาไม่เคยทำอะไรให้หนักใจเลยนะคะรถคันนี้เนาะไปไหนไปกันแล้วแบบเป็นรถคู่ใจจริงๆอะทุกคนเหมียวก็แต่ว่าวันนี้ก็ต้องจำใจนะคะที่จะต้องปล่อยไปค่ะทุกคนเหมียวก็เลยแบบอยากจะถ่ายคลิปนี้เอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะเป็นไว้แบบเป็นความทรงจำดีๆนะคะสำหรับเหมียวกับครอบครัวแล้วก็รถคันนี้นะคะทุกคนก็ฝากทุกคนนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะคะจะได้สู้ต่อไปกันทุกๆคนนะคะแล้วเหมียวก็จะได้มีกำลังใจเพื่อจะทำคลิปดีๆนำคอนเทนต์ดีๆสำหรับนักลงทุนมือใหม่เพื่อที่จะหารายได้เพิ่มนะคะในช่วงนี้นะคะในช่วงที่เราต้อง work from home หรือว่าบางคนนะคะโดนเลิกจ้างนะคะก็เนี่ยค่ะก็มาดูช่องเหมียวแล้วก็หารายได้เสริมเพิ่มไปด้วยกันนะคะทุกคนอย่างน้อยๆค่ะก็ช่วยให้ทุกคนเจอทางออกหรือว่าเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้นะคะค่ะโอเคนะคะก็จบเรื่องดราม่าไปสักนิดนึงนะคะก็ขอเกินๆหน่อยนะคะแล้ววันนี้ค่ะก็จะพาทุกคนนะคะที่เป็นสายเทคนิคค่ะมาดูกราฟแท่งเทียนค่ะทุกคนกราฟแท่งเทียนก็คือเป็น back to basic เลยนะคะก็สำหรับคนที่เป็นสายเทคนิคเล่นสั้นนะคะต้องรู้เรื่องกราฟแท่งเทียนค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเหมียวจะพาทุกคนไปดูแท่งเทียนนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะแล้วก็ดูกันแบบไหนแล้วก็เปิดคือสายเทคนิคอะทุกคนมันไม่ได้ดูแค่ แค่ระยะสั้นนะ บางครั้งเราอาจจะดูภาพรวมของตลาดที่ผ่านมาด้วยว่าตอนนี้ภาพรวมของหุ้นตัวนี้มันอยู่ในช่วงขาขึ้นขาลงหรือว่า sideway ซึ่งกราฟแท่งเทียนนี่แหละค่ะทุกคนมันสามารถบอกเราได้ถึง 70% เลยนะคะ อันนี้ confirm เลยนะคะ แล้วก็ confirm จากหลายๆท่านเลยนะคะ ที่เป็นสายเทคนิคแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่อง เทรดหุ้นนะคะ ในเรื่องการเทรดหุ้นนะคะ ก็เขาก็มาเล่าให้ฟังนะคะ เหมียวก็ได้ไปศึกษามา เขาก็บอกเทคนิคมานะคะว่ากราฟแท่งเทียนเนี่ยบอกแนวโน้มขาขึ้นขาลง sideway แล้วก็บอกราคาของเราได้นะคะ ทุกคนวันนี้ค่ะเหมียวก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเทคนิคนี้นะคะ ที่เหมียวได้ไปศึกษามานะคะ ทุกคนแล้วก็ยังไม่พอนะทุกคนเหมียวก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูนะคะมาดูแอปหรือว่ามาดูโปรแกรมนะคะสำหรับการดูกราฟแท่งเทียนค่ะ ซึ่งบางคนนะคะที่ ใช้โบรกเกอร์ที่ไม่ใช่โบรกเกอร์ที่เขาให้แบบเครื่องมือครบครันนะคะ บางคนก็เข้าไปดูกราฟเทคนิคไม่ได้นะคะ ค่ะบางคนที่ใช้โบรกเกอร์อื่นนะคะ ก็ ดูกราฟแท่งเทียนไม่ได้ก็มีนะคะ ก็มีหลายๆคนที่ทักแชทมาแล้วก็คอมเมนต์มาถามเหมี่ยวเหมือนกันนะคะว่าทำไมถึงใช้ไม่ได้ทำยังไงนะคะ ซึ่งบางโบรกเกอร์นะคะเขาก็ไม่ได้เปิดให้ลูกค้าใช้บริการได้ทั้งหมดนะคะ ทุกคนแล้วก็วันนี้ค่ะเหมียวก็จะมาแนะนำแอปหนึ่งนะคะที่สามารถใช้ได้บนโทรศัพท์แล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถเปิดเครื่องมือดูได้เลยค่ะ ทุกคนเปิดดูกราฟแท่งเทียนได้นะคะ เพียงแค่เรามีบัญชีหุ้นเนาะมีบัญชีหุ้นเราก็สามารถล็อกอินเข้าไปได้นะคะ ตัวนี้มันก็จะครอบคลุมแทบจะทั้งหมดเลยนะคะ ของโบรกเกอร์ใหญ่ๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูว่ากราฟเนี่ยเปิดยังไง เราอาจจะไม่ต้องดูผ่านสตรีมมิ่งก็ได้ อาจจะดูผ่านแอปตัวอื่นก็ได้อย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเรียนรู้แล้วก็ไปศึกษาพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน
ค่ะอันดับแรกนะคะก็ให้ทุกคนนะคะไปที่ App Store นะคะเพื่อที่จะดาวน์โหลดแอปตัวนี้มานะคะ เป็นแอปที่ชื่อว่า eFinance Thai นะคะ หรือว่าชื่อย่อว่า EFIN Mobile นะคะ ทุกคนค้นหาคำนี้นะคะ แล้วก็จะเจอแอปตัวนี้ค่ะขึ้นมานะคะ เป็นโลโก้สีเขียวๆเนี่ยค่ะ ก็สามารถดาวน์โหลดมาได้เลยนะคะ ทุกคนเป็นแอปที่สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะคะเนี่ยค่ะถ้าหากว่าเสร็จแล้วเนาะเราก็กดคำว่าเปิดได้เลยนะคะ ทุกคน เขาก็จะถามว่าเราจะอนุญาตอะไรไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตอบว่าอนุญาตนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนก็จะได้หน้าจอแบบนี้นะคะ หลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ แล้วระบบเขาก็จะถามว่าให้เราเลือก Account Type นะคะ แล้วว่า เราเป็นบัญชีแบบไหนนะคะ ก็ให้ทุกคนเลือกคำว่า Broker นะคะ ตรงนี้ค่ะ จากนั้นเนาะเราก็มา select broker ได้เลยนะคะว่าเราใช้บริการโบรกเกอร์ไหนเนี่ยค่ะ คือวัตถุประสงค์ในวันนี้นะคะ ที่เหมียวอยากจะทำคลิปตัวนี้ให้ทุกคนได้ทราบก็คือว่าบางคนนะคะที่ใช้แอป Streaming แล้วใช้โบรกเกอร์บางโบรกเกอร์ที่เขาไม่ได้ อนุญาตหรือว่าไม่ได้ให้ใช้บริการเกี่ยวกับพวก Technical Chart อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปดูไม่ได้เนาะทุกคนก็สามารถดาวน์โหลดแอปตัวนี้มาใช้ได้นะคะ แล้วก็จะมีโบรกเกอร์ส่วนใหญ่ที่ทุกคนใช้บริการอยู่มากมายนะคะ บางอย่าง SCBS อย่างเงี้ยค่ะ ในแอป Streaming นะคะ เขาไม่มี Technical Chart นะคะ ก็สามารถมาใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ แอปตัวนี้เนาะเหมียวก็จะ select broker ที่เหมียวใช้บริการอยู่นะคะ จากนั้นค่ะ username เนาะเราก็ใส่เลขที่บัญชีของเราไปได้เลยนะคะ 6 หลักนะคะ เป็นเลขที่บัญชีเดียวกันกับที่เราเข้าแอป Streaming อะค่ะทุกคน แล้วจากนั้นนะคะ รหัสผ่านก็เหมือนกันค่ะ เป็นรหัสผ่านที่เราใช้ผ่านแอป Streaming เหมือนกันนะคะ เราก็จากนั้นก็กดล็อกอินเข้าไปได้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ พอเราล็อกอินมาแล้วนะคะ ระบบเขาก็จะให้เรากรอก PIN code นะคะ เป็นจำนวนตัวเลข 6 หลักค่ะ ทุกคนก็ตั้งไว้เลยนะคะ ว่าจะเอาตัวเลขอะไรบ้าง แล้วก็จำให้ได้ด้วยนะคะ สำหรับบางคนเนาะที่มีตัว สแกนลายนิ้วมือก็สามารถใช้งานได้นะคะ แต่ในที่นี้เหมียวไม่ใช้เนาะก็จะกดไว้ภายหลังนะคะ ระบบเขาก็จะเชื่อมต่อ Connect ให้นะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นมาให้นะคะ เราก็ติ๊กไม่แสดงหน้าจอนี้อีกก็ได้นะคะ แล้วก็ปิดไป นี่ค่ะทุกคนก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ก็เป็นเลขที่บัญชีของเรานะคะ อยู่ด้านบนเนาะแล้วทุกคนก็จะเห็นเป็นรูปคนตรงนี้เราสามารถใส่เป็นรูปภาพเราได้เลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการเลือกรูปโปรไฟล์ของเรา แต่วัตถุประสงค์หลักๆของเราในวันนี้ก็จะมาดูตรงที่เป็นกราฟเทคนิคที่เป็นกราฟแท่งเทียนนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนนะคะ จิ้มมาตรงที่เป็น ตัวขีด 3 ตัวเนี่ยค่ะ ด้านมุมซ้ายนะคะนี่ค่ะ แล้วนะคะก็จะมีฟังก์ชันให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยทุกคนเดี๋ยวเหมียวจะทยอยทำคลิปมาสอนเทคนิคทุกคนเรื่อยๆนะคะ ว่าทำยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ จุดประสงค์เราก็จิ้มมาที่คำว่ากราฟได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็จิ้มคำว่ากราฟครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะได้เป็นกราฟแท่งเทียนหน้าตาแบบนี้นะคะ เหมือนกับที่เหมียวเคยทำคลิปสอนทุกๆคนนะคะ ที่ดูกราฟจากแอป Streaming นะคะ ก็จะเป็นกราฟตัวเดียวกันเลยนะคะนี่ค่ะ ใช้งานได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งนะคะกราฟแท่งเทียนเนี่ยจะบอกแนวโน้มของราคาหุ้นเราได้ถึง 70% เลยนะคะ ก็สามารถบอกได้เลยว่าจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นขาลงหรือว่า sideway นะคะทุกคนนักเทคนิคหรือว่านักสายเก็งกำไรเนี่ยเขาก็จะใช้ตัวแท่งเทียนเนี่ยค่ะเพื่อดู ราคาในอดีตนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ดูจากสถิตินะคะ แล้วก็มาทำการวิเคราะห์ ทำการบ้านนะคะ ว่าจะหาจังหวะเข้าซื้อนะคะ ตรงไหนขายตรงไหนนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน ลองเลือกดูได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะขานแล้วนะคะ ตัวแอป eFi Mobile ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเลือก Indicator ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนมาจิ้มตรงคำว่า Indie ตรงนี้นะคะ ก็จะมี Indicator ให้เราเลือกเหมือนกันนะคะ ก็จะมี MACD นะคะ ที่เหมียวเคยสอนทุกคนเอาไว้นะคะ เลือกแล้วก็จิ้มคำว่า Create นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมี MACD ให้ดูเหมือนกันนะคะ ทุกคน จากนั้นถ้าหากว่าเราไม่อยากใช้ตัว MACD แล้วก็จิ้ม ตรงกากบาทนี้นะคะ MACD ก็จะหายไปนะคะ หรือว่าเราอยากจะใช้ตัวอื่นนะคะ ก็สามารถจิ้มตรงคำว่า Indie ได้เลยนะคะ มีตัว RSI ด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ตัว RSI นะคะ ก็จะบอกรอบของหุ้นนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ อยู่แตะระดับที่ 30 หรือยัง หรือว่าขึ้นไปที่ทะลุระดับที่ 70 หรือยัง อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วนะคะทุกคนมันวิเศษมากไปกว่านั้นนะคะ ก็จะเป็นตัว PE ค่ะทุกคน คือเป็นแอปเดียวนะคะ เป็นแอปเดียวที่ให้มีตัว PE นะคะ ให้เราดูกราฟตัว PE นะคะ ตัว PE เนี่ยค่ะ ก็จะบอกเรานะคะว่า นักลงทุนหรือว่า นักเก็งกำไรนะคะ เขาให้ความสำคัญ ที่ราคาหุ้นแต่ละตัวอยู่กี่เท่านะคะ เนี่ยค่ะ อย่าง BBL ที่เหมียวเลือกมานะคะ ตั้งแต่ปลายปี 2020 นะคะ เดือนธันวามาจนถึง เดือน มาจนถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะทุกคนเนี่ยค่ะ เขาให้ระดับความสำคัญนะคะ ของ หุ้นตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 10 เท่านะ ตัวกลมๆเนี่ย 10 เท่าเนี่ยก็คือณช่วงเวลาเนี่ยหุ้นราคาตัวนี้ถ้าหากจะเข้าไปเก็งกำไรอ่ะถือว่า หาจังหวะเข้าไปซื้อได้ ราคาไม่ถือว่าแพงมาก หรือว่าแม้กระทั่งนะคะ เราจะเข้าไปซื้อ ปันผลถือระยะยาวเพื่อหวังเงินปันผลก็สามารถใช้ตัวเนี้ยดูเทียบได้เหมือนกันว่านักลงทุนหรือว่านักเก็งกำไรเนี่ยเขาให้ความสำคัญของหุ้นตัวเนี้ยอยู่ในระดับประมาณ 10 เท่า เป็นราคาที่ ไม่ลงไม่ต่ำไม่ถูกไปกว่านี้อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนแล้วถ้าหากว่าหุ้นมันขึ้นไปแล้วลงมา ถ้ามันไม่ต่ำกว่า 10 เท่าเนี่ยก็แสดงว่านักลงทุนเนี่ยเขาให้ความสำคัญที่ระดับนี้นะคะของหุ้นตัวนี้นะคะ ก็ระดับประมาณ 10 เท่านี้ก็จะอยู่ที่ประมาณราคาก็จะประมาณ100 110 ต้นๆนะคะ ที่เขาให้ความสำคัญของหุ้นตัวนี้นะคะ ที่ไม่แพงเนาะก็ ถ้าเป็นนักเก็งกำไรก็หาจังหวะเข้าซื้อได้นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นนักลงทุนระยะยาวนะคะ ก็สามารถทยอยเข้าหาจังหวะเข้าซื้อได้นะคะ เพราะว่ามันลงมาเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดูตัวงบการเงินประกอบไปด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคนดูได้ง่ายๆนะคะ ตัว PE ซึ่งในคลิปต่อไปนะคะเหมียวจะทำคลิปเทคนิคเกี่ยวกับการดู PE เทียบกับตัวแท่งเทียนเนี่ยให้ทุกคนดูอย่างละเอียดเลยนะคะว่า จุดไหนเข้าซื้อจุดไหนมันถึงจะถูกจังหวะนะคะในการเข้าซื้อแล้วก็ขายตรงไหนนะคะ เราถึงจะได้กำไรนะคะ หรือไม่ขายหมูนั่นเองนะทุกคนแล้วก็เราจะ ประมาณการได้เลยนะคะ ตัว PE เนี่ยว่าราคาเท่านี้พอมันขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นไปประมาณเท่าไหร่ถึงจะแพงอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเหมียวจะทำคลิปมาสอนทุกคนอย่างละเอียดนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่ใช้โบรกเกอร์อื่นในแอปสตรีมมิ่งแล้วดูกราฟแท่งเทียนไม่ได้นะคะ นี่ค่ะก็มาใช้แอปตัว eFi Mobile เนี่ยค่ะก็จะบอกแนวโน้มนะคะ แล้วกราฟแท่งเทียนเนี่ยที่บอกแนวโน้ม ของราคาได้มากถึง 70% เนี่ยก็คือยังไงนะคะทุกคน ทุกคนลองเลื่อนมาดูอย่างนี้ มันเป็นแท่งเขียวอยู่ในช่วงขาขึ้นใช่ไหมคะ ทุกคนมองยังไงก็คือมองว่ามันอยู่ในช่วงขาขึ้น แต่ถ้าหากว่า เราย่อกราฟตัวนี้ลงมาเนี่ยทุกคนจะเห็นเลยนะว่าจากสถิติที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ย หุ้นตัวนี้มันร่วงลงมาเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะจากระดับเกือบ200 บาทอะร่วงลงมาถึงระดับ100ต้นๆอะทุกคน คือ มันบอกแนวโน้มได้ชัดเจนว่าอยู่ในช่วงขาลงนะทุกคน เนี่ยค่ะก็เป็นประโยชน์นะคะสำหรับกราฟแท่งเทียนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะคงจะ ได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเหมียวตั้งใจแล้วก็ เฟ้นค้นหามาฝากทุกๆคนนะคะสำหรับคนที่ ไม่สามารถดูกราฟผ่านแอปสตรีมมิ่งได้นะคะ ก็เลยไปศึกษามานะคะ ก็เป็นแอปตัวนี้ค่ะ eFi Mobile เนี่ยค่ะ ตอบโจทย์สำหรับมือใหม่มากๆค่ะ ที่ดูกราฟแท่งเทียนไม่ได้นะคะ จากแอปสตรีมมิ่งเนาะก็ ลองไปศึกษาเล่นดูได้เลยนะคะ ทุกคนตัว period นะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าจะดูกราฟแท่งเทียนเนี่ยแบบ day แบบ week แบบ month แบบ quarter แบบปีแบบนาทีได้หมดเลยเหมือนกับแอปสตรีมมิ่งหมดเลยค่ะทุกคนสามารถเล่นได้นะคะ ทุกคนก็ลองเข้าไปเล่นดูได้นะคะเนี่ยค่ะ คือมันเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับมือใหม่เนาะ
ค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะเหมียวก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับมือใหม่สายเทคนิคจริงๆนะคะ ที่จะมาเรียนรู้ศึกษาเกี่ยวกับกราฟแท่งเทียนนะคะเหมียวก็ฝากทุกคนค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็คิดคอนเทนต์ดีๆนำเทคนิคดีๆมาฝากทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ